มาดูแบบฝึกหัดเสริมชุดที่ 24 กันดีกว่านะครับ ชุดนี้จะเป็นเรื่องของ passive voice นะครับ โอเค ผมทวนคร่าวๆให้ มันจะมี voice voice เนี่ยก็คือประมาณเชิงประโยคเนาะ จะมีประโยคแบบ active voice กับ passive voice นะครับ ถามว่ามันคืออะไร active คือประธานเป็นคนกระทำ ประธานเป็นคนกระทำ ในขณะที่ passive passive แปลว่าแบบเป็นเชิงรับเนาะ active เป็นเชิงบุก คือประธานเป็นผู้กระทำ passive เนี่ยคือประธานจะถูกกระทำ ซึ่งการถูกกระทำต้องมีคำว่า be บวก verb ช่องที่ 3 อันนี้คือหัวใจหลักของ passive voice นะครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะมีโครงสร้างคือ be บวกกับ verb ช่องที่ 3 เนาะ แต่ถ้าเป็น active voice อ่ะถ้าสมมติเป็น present simple เป็น verb ช่องที่ 1 ถูกไหม verb ช่องที่ 1 ถ้ามาเป็น passive voice ก็จะเป็นประธานบวกด้วย be เนาะ be ก็คือ verb ช่องที่1ของ is am are แต่ว่ามันรวมเป็นคำว่าเช่นยกตัวอย่าง เช่น I am kicked เนาะก็คือผมถูกเตะจาก I kick เป็น I am kicked ผมถูกเตะอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็น verb to be เนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็น is am are อะไรก็ว่าไปเนาะก็คือตัวนี้แหละเนาะมาเปลี่ยน ถ้าสมมติเป็น past ประธานบวก verb ช่องที่ 2 past simple ถ้ามาเป็น passive voice ก็จะเป็นประธานบวกด้วย was หรือ were นะครับ แล้วก็บวกด้วย verb ช่อง 3 ถ้าสมมุติเป็น continuous เป็น verb to be บวก verb ing ก็จะกลายมาเป็นประธานบวกด้วย อะไรครับ verb to be มาก่อนเนาะ verb to be มาก่อน บวกด้วยการเอา ing มารวมกับคำว่า be ตัวนี้ ก็เลยกลายเป็น being แล้วก็บวกด้วย verb ช่อง 3 เป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 1 มายังไง เป็น verb to be ตัวนี้ ตัวที่ 2 คือ be ที่มารวมกับ verb ing และตัวที่ 3 คือ verb 3 ของตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติเป็น perfect tense ล่ะ เป็น perfect tense ก็จะเป็นประธานบวกด้วย have has ถูกไหม แล้วก็บวก verb ช่องที่ 3 อันนี้คือประธานเป็นคนกระทำถูกไหม I have been here for 2 years ผมมาอยู่ที่นี่เป็นประมาณ 2 ปีแล้ว ถ้ามาเป็นฝั่งขวาเป็น passive voice ก็จะเป็นประธานบวกด้วยอะไรครับ have has เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้มันมี verb 3 2 อัน verb 3 ตัวแรกเอาไปรวมกับคำว่า be ก็เลยกลายเป็น been นะครับ แล้วก็ตัว 3 verb 3 ตัวหลัง ก็คงรูปของมันไปนะ ถ้าสมมุติเป็น future สมมติเป็น future เนาะเป็น future simple เป็นประธานบวก will ถูกไหม แล้วก็บวก verb infinitive ถูกไหมครับ ถ้ามาเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นประธานบวกด้วย will เหมือนเดิมนะ แต่ verb infinitive มารวมคำว่า be ก็เป็นคำว่า be อยู่แล้ว แล้วก็เป็น verb ช่อง 3 เช่น I will kick him กลายเป็น he will be kicked เนาะก็คือจากฉันจะเตะเขา ก็มาพูดถึงเขาว่าเขาจะโดนเตะเนาะส่วนใหญ่อันนี้เป็นโดนกระทำนะครับ Active voice เป็นคนทำ passive voice จะเป็นเรื่องของการโดนทำเนาะถ้าสมมุติเป็น future นั้นยังไม่ต้อง อันนั้นมันค่อนข้างจะ advanced ก็ไม่ค่อยได้เจอเนาะแล้วก็จะมีประมาณนี้ถ้าสมมติเป็นนะเห็นไหมทวนอีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติเป็น verb ช่องที่ 1 ปกติก็เป็น is am are เนาะแล้วก็ verb ช่อง 3 ได้เลย ถ้าเป็น verb ช่อง 2 ก็เปลี่ยนจาก verb to be เนาะตัวนี้เป็น was กับ were แล้วบวก verb ช่อง 3 ประธาน verb อันนี้เป็น present simple ไม่ใช่ present continue หรือ past continue เนาะก็ได้ทั้งคู่เนาะก็ verb to be มาตรงนี้ verb ing ไปรวมกับ be ก็เป็น being เนาะแล้วก็ verb ช่อง 3 ก็ยังคงไว้ แล้วก็ have has เป็น present perfect เนาะหรือถ้าเป็น past perfect ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น had แค่นั้นเองนะครับตัวนี้มาใส่ก่อน ตัวนี้ไปรวมกับ be แล้วก็ตัวที่ 3 ก็มาเป็นตรงนี้เนาะก็เป็นประธาน have has been แล้วก็ช่อง 3 เนาะถ้าเป็น had ก็เป็นประธานบวก had บวก been แล้วก็ช่อง 3 ไม่ซีมันไม่ยากครับ แค่จำให้ว่าตัวนี้เป็นตัวหลักเนาะโอเค เราน่าจะ get กันประมาณหนึ่งละ หวังว่าไม่เป็นไร แรก ๆ อาจจะแบบมีการลืมอะไรไปบ้าง ไม่ต้องห่วงนะครับ เราไปดูด้วยกันนะ ไปข้อ 1 ครับ ข้อ 1 เขาบอกว่า these houses were built 20 years ago คือบ้านเหล่านี้ถูกสร้างเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน เดี๋ยวลบกระดานแป๊บหนึ่ง อ่ะ บ้านเหล่านี้เนาะบ้านเหล่านี้คือบ้านหลายหลังถูกไหมบ้านหลายหลังก็เป็น plural เนาะเป็นพหูพจน์ก็เลยใช้คำว่า were built 20 years ago คือถูกสร้าง เมื่อ 20 ปีที่แล้วก็เลยใช้เป็น past นะครับโอเค before that เขาบอกว่า before that คือก่อนหน้านั้นอีก there was a cinema here มี โรงภาพยนตร์ที่นี่ but แต่ the building the building ในที่นี้แปลว่าสิ่งก่อสร้างถูกไหม the building ในที่นี้แปลว่าพวกบ้านเหล่านี้หรือโรงหนังครับ The building ไม่มี s building แปลว่าสิ่งก่อสร้างเนาะ building ไม่มี s แสดงว่าอย่างเดียว ถ้าอย่างเดียวต้องเป็น โรงหนังครับ โรงหนังเนี่ยอะไรครับ ถูก ทำความเสียหายใช่ไหม damage damage ก็คือทำความเสียหาย ถูกทำความเสียหาย in a fire ก็คือ ถูกไฟทำความเสียหาย ก็คือไฟไหม้อะแหละเนาะก็เป็นข้อหนึ่งถูกไหมก็จะเป็น was ผมว่าเป็นอดีตไง damaged was damaged นะครับ in a fire and had to และจำเป็นต้อง have to หรือ had to ก็คือจำเป็นต้องเนาะแต่เขาใช้เป็น had to เพราะมันเป็นอดีตจาก have ก็เลยกลายเป็น had นะครับ had to อะไรครับ knock down knock down ก็คือทำลายลงเนาะ โรงหนังทำลายลงหรือโรงหนังถูกทำลายลง โรงหนังถูกทำลายลงถูกไหมครับ ก็เลยกลายเป็น had to be knocked down อ้าวถามว่าทำไมถึงเป็น be knocked down ล่ะครับ ไม่ใช่ were knocked down หรือ was knocked down จำไว้ครับ Verb ตัวไหนก็ตามที่ตามหลังคำว่า to เนาะเห็นไหม had to verb ตัวไหนก็ตามที่ตามหลังคำว่า to ต้องคงรูปเป็น verb infinitive เอาไว้ หรือเป็น verb ต้นตำรับนะครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องห่วงครับว่าอันนี้จะไม่พูดถึงอดีต เขาพูดถึงอดีตเรียบร้อยแล้วตรงคำว่า had to ครับอ่ะโอเคข้อ 2 ครับ this bridge สะพานแห่งนี้นะครับจุดๆ in 1925 ในปี 1925 อะไรครับ ถูกสร้างถูกไหม ก็เป็นอะไร เป็นอดีตถูกไหม this bridge this bridge เป็นสะพานแห่งเดียวก็คือเป็นเอกพจน์ ก็เลยใช้เป็น this bridge was อะไรครับ built นะครับ เป็น verb ช่อง 3 was built in 1925 ในปี 1925 It ในที่นี้หมายถึงสะพานครับ It จุดๆ by hundreds of people every day มันอะไรครับ มันใช้หรือมันถูกใช้ มันถูกใช้โดยหลายร้อยผู้คนทุกๆวันนะครับ ก็ต้องเป็น it อะไรครับ It อะไรต้องเป็น is หรือต้องเป็น was อันเนี้ยตอนเนี้ยเขาพูดถึง everyday ถูกไหม everyday คือทุกวัน แสดงว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นใช้เป็น present simple tense ครับ ก็เป็น it is used by hundreds of people every day นะครับ At the moment ณ ขณะนี้ the bridge สะพานเนี่ย อะไรครับกำลังถูกทาสีอยู่ถูกไหมกำลังถูกทาสีอยู่กำลังทำอยู่แสดงว่าต้องเป็น continuous และพูดถึงตอนนี้ก็คือ present continuous tense ซึ่ง present continuous tense คือโครงสร้างอะไรครับ ประธานบวกด้วย is am are เนาะบวกด้วย verb ing is am are คงไว้ก็เป็น the bridge is ing รวมกับคำว่า be ก็เลยกลายเป็น being แล้วก็ paint ก็เป็นช่อง 3 ก็เป็น painted นะครับ The bridge is being painted นะครับ สะพานกำลังถูกสร้างไอ้กำลังถูกทาสีอยู่ ข้อ 3 ครับ This street เนี่ยถนนเส้นนี้ อะไรครับ called Wilton Street ถนนเส้นนี้เรียกหรือถูกเรียกว่าถนน Wilton Street ถูกเรียกถูกไหม แล้วเขาพูดถึงตอนไหนครับ เขาพูดถึงตอนนี้อยู่แล้วถูกไหม This street is called ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเป็นสิ่งไม่มีชีวิต หรือเป็นสิ่งก่อสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมักจะเป็นผู้ถูกกระทำในขณะที่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิต มันสามารถเป็นผู้กระทำได้นะโอเค This street is called Wilton Street. It used to หมายถึงเคยนะครับ เคยอะไร เคยถูกเรียกว่า James Street นะครับ ก็เลยเป็นอะไรครับ It used to be called ครับ เห็นไหมจำได้ไหม หลัง to ต้อง be ต้องเป็น verb ที่ลงเป็น infinitive. It used to be called James Street, but the name แต่ชื่อเปลี่ยนหรือชื่อถูกเปลี่ยน ถนนเส้นนี้เปลี่ยนชื่อตัวเองได้ไหม ไม่ได้ ถนนต้องถูกเปลี่ยนชื่อเนาะ But the name จุดๆ a few years ago เมื่อไม่กี่ปีก่อน แสดงว่าเป็นอดีต ก็เลยเป็น was changed a few years ago. ข้อ 4 ครับ This is a bicycle factory. นี่คือโรงงานจักรยานนะครับ Bicycles จักรยานเป็นพหูพจน์แสดงว่าจักรยานหลากหลายคันนะอะไรครับ make here คือสร้างที่นี่หรือถูกสร้างที่นี่ ต้องเป็นถูกสร้างที่นี่เนาะ Since 1931 ตั้งแต่ปี 1931 แสดงว่าเป็นอะไรครับ มีคำว่า since แสดงว่าเป็น present perfect tense นะครับ present perfect คือประธานบวก have has บวก verb ช่องที่ 3 ถูกไหมอ่ะ bicycles เป็นพหูพจน์ต้องใช้เป็น have เนาะ have been made นะครับ have been made here since 1931. It's the largest bicycle factory in the country. ก็คือมันเป็นโรงงานผลิตจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Hundreds of bicycles อ่ะ เห็นไหมจะมีขีด dash หลังคำว่า country ไอ้ขีด dash ในที่นี้ครับ มันคือการขยายความเนาะเขาบอกว่ามันเป็นโรงงานที่สร้างผลิตจักรยานเยอะที่สุดในประเทศ แล้วก็ขีดต่อมาว่ากี่คันเนาะ อันนี้เขาขยายโดยว่าหลายร้อยคันเนาะ hundreds of bicycles อะไรครับ ถูกผลิตที่นี่ทุกๆปี แสดงว่าเป็นเรื่องราวธรรมดา เป็นเรื่องราวปกติ ก็ต้องเป็น hundreds of bicycles เป็นพหูพจน์ถูกปะหลายคัน Hundreds of bicycles are produced อันนี้ไม่อ่าน produce นะ อ่าน produce นะครับ produced here every year เนอะอะไรที่มันลงท้ายด้วย u แล้วก็มีตัว e เช่นคำว่า value อันนี้ไม่อ่าน value อ่าน value เนาะมันจะออกเสียงแบบ value เนาะมันแบบเหมือนข้ามเขาเนาะproduce เนาะมีคำว่าลดลง reduce เนาะที่แปลว่าลดลง หรือว่าผ่อนลงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้เราจะไปถึงแบบฝึกหัดเสริมชุดที่ 25 กัน เพราะนั้นไปต่อครับ มีคนหลายคนถามผมมามากเลยว่าแบบ ถ้าสมมติผมสอนจบไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมจะทำอะไรต่อเนาะผมก็ YouTube ผมเนี่ยจะยังทำต่อไป แต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องของการลงภาษาอังกฤษแบบสอนภาษาอังกฤษละ เพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกผมตั้งใจที่จะส่งมอบสิ่งนี้เป็นความรู้ให้กับผู้คนเนาะในประเทศให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าอนาคต มันจะได้ทำให้แบบ คนที่เกิดตามหลังมาหลังจากเนี้ยสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้และสามารถที่จะ step up ยกระดับตัวเอง ขึ้นไปเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆ ในโลกนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษกับต่างประเทศได้ ไม่สามารถสื่อสารต่างประเทศได้ เราก็แค่อยู่ในประเทศอย่างเดียวแล้วมันก็แบบมันมีทรัพยากรจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกไปข้างนอกบ้างเนาะอะไรอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีเผื่อใครที่มีโอกาสเนาะก็จะได้สามารถที่จะแบบเด็กๆรุ่นใหม่หลังจากนี้อีกสัก 10 ปีหลังจากนี้ก็สามารถที่จะมีโอกาสเนาะที่จะแบบสมมติเก่งภาษาอังกฤษสามารถพูดคุยชาวต่างชาติสื่อสารได้มีโอกาสเจอโอกาส สามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยให้ครอบครัวพวกเขาแบบมีกินเนาะจากคนที่แบบยากจนเนาะหรือแบบอาจจะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ก็มีซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไป ผมบอกเลยถ้าทำตามที่ผมแนะนำนะ เก่งกว่าทุกคนในห้อง ในระดับเดียวกันเลย เพราะนั้นอ่ะไปต่อครับ ข้อ 25 ครับชุดที่ 25 เนาะเขาบอกเติมประโยคสมบูรณ์ ก็ยังเป็นเรื่องของ passive voice อยู่อ่ะทีนี้ครับ ข้อ 1 เขาบอกว่า we เรายกตัวอย่างว่า we were invented อ๋อ invited เนาะ we were invited to the party พวกเราถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ but we didn't go แต่พวกเราไม่ได้ไป เห็นไหมจะเห็นความแตกต่าง หลังคำว่า but จะเป็นอีกประโยคหนึ่งนะครับ ประโยคข้างหน้า but คือ we were invited พวกเราถูกเชิญนะ มีคนเชิญพวกเราเนาะพวกเราถูกเชิญ ประโยคหลังคำว่า but คือพวกเราไม่ได้ไปเนาะ take action ก็คือเราไม่ได้ไปเนาะข้อ 2 ครับ The museum is very popular. Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์ครับ The museum is very popular every year. พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันโด่งดังมากเนาะ Every year ทุกๆปี it จุดๆ by thousands of people โดยผู้คนหลากหลายพันอะไรครับ visit แปลว่าเยี่ยมชม ทุกๆปีมันถูกเยี่ยมชมถูกไหม Every year it ก็ต้องเป็น it is visited นะครับ ข้อ 3 Many buildings ทุกทุกสิ่งก่อสร้างนะจุดจุด in the storm last week ในพายุเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Damage คือทำความเสียหายถูกไหม ทุกทุกสิ่งปลูกสร้างทำความเสียหายหรือถูกทำความเสียหาย ต้องเป็นถูกทำความเสียหาย เพราะนั้น many buildings คือสิ่งก่อสร้างมากมายพหูพจน์ถูกไหมเป็นแบบหลายอันก็ต้องใช้เป็น were นะครับเพราะเขาพูดถึงสัปดาห์ที่แล้ว were damaged เนาะนี่ออกเสียงว่า damaged นะครับ damage เนาะ ข้อ 4 ครับ A new road is going to สะพานถนนเส้นใหม่ is going to ก็คืออะไรครับกำลังจะสร้างปีหน้าถูกไหม next year เนาะทีนี้ถนนสร้างตัวเองหรือถูกสร้าง ถนนถูกสร้าง เพราะฉะนั้น a new road is going to หลังคำว่า to ต้องเป็น verb infinitive ครับ is going to be built นะครับ next year ข้อ 5 ครับ Where's your jacket? Jacket ของคุณไปไหน jacket ของคุณอยู่ไหนล่ะ It จุดๆๆเขาบอกว่ามันทำความสะอาด It will be ready tomorrow. มันจะพร้อมพรุ่งนี้ มันกำลังถูกทำความสะอาดถูกไหมแสดงก็เราใส่ไม่ได้ มันกำลังถูกทำความสะอาดหรือมันกำลังทำความสะอาด มันกำลังถูกทำก็เลยกลายเป็น it is เอา verb to be มาก่อนนะ แล้วก็ตามด้วย ing ถูกไหม ing ไปรวมคำว่า be ก็เลยกลายเป็น being นะครับ It is being cleaned แล้วจบด้วย verb ช่อง 3 เสมอนะครับ ถ้าเป็น past เป็น passive voice นะ ข้อ 6 ครับ She's famous now. เธอเนี่ยโด่งดังตอนนี้ but in a few years แต่ในไม่กี่ปีนะ her name ชื่อของเธอเนี่ย will อะไรครับ จะลืมหรือจะถูกลืม จะถูกลืมก็เลยกลายเป็น will be forgotten นะครับ เบิ้ลทีตัวนะครับ forgotten ข้อ 7 ครับ Shall I do the washing up? ให้ผมทำความสะอาดล้างจานไหม No ไม่ต้อง It อะไรครับเขามาให้คำว่า already do ก็คือทำแล้วถูกไหมก็คืออะไรครับ It has been เนาะ already done นะครับ มันถูกทำความสะอาดไปแล้วเนาะ already คือแล้วเนาะอ่ะ อันนี้คือ present perfect ถูกไหม มันถูกทำไปแล้ว has have has มาก่อนเนาะ แต่อันนี้ washing up เขานับรวมเป็น1เนาะ เป็นการทำความสะอาด has ก็คือ have has บวกด้วย verb ช่อง 3 verb ช่อง 3 มารวมกับคำว่า be ก็เลยกลายเป็น been นะครับ be was been is am are was were แล้วก็ been นะครับ แล้วก็มัน already แล้วก็มันเป็น done นะครับ เป็น verb ช่อง 3 ของ passive ข้อ 8 ครับ milk นมนะครับ ควรอะไรเขาให้คำว่า keep keep แปลว่าเก็บรักษา in a fridge ในตู้เย็น milk นม should be kept in a fridge นะครับ ข้อ 9 ครับ จุดจุด you ever bite by a snake ถ้าคุณเคยกัดโดยงูไหม ต้องเป็นคุณเคยถูกกัดโดยงูไหม แต่การถามอันนี้เป็นการถามถึงอะไรครับ ทั้งชีวิตนี้ถูกไหมแสดงว่าเป็นเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ใช้เป็น present perfect tense ครับ Have you ever have you ever แล้วก็อะไรครับ be bitten อ๋อไม่ใช่ ต้องเป็น been bitten นะครับ Have you ever been bitten คุณอันนี้เป็นของตัวของมันเองนะครับ แล้วก็ Have you ever been bitten อะไรครับ by a snake เนาะ Have you ever been bitten by a snake? ข้อ 10 ครับ My bag จุดจุด steal from my car yesterday afternoon กระเป๋าของฉันขโมย หรือถูกขโมย ถูกขโมยครับ จากรถของฉันเมื่อวานตอนเที่ยงเมื่อวานตอนบ่ายเนาะ My bag เป็นอันเดียวพอพูดถึงเมื่อวานแสดงว่าเป็น past My bag was steal stole stolen ครับ from my car yesterday afternoon นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ passive ชุดเสริม 24 กับ 25 นะครับ